สวัสดีครับผม ตอนนี้ท่านอยู่ในช่องของ USB Gangster นะครับสำหรับผมชื่อ Ben USB นะครับ ไม่ต้องแนะนำตัวกันให้มากมายเพราะเราเจอกันแล้วที่คลิปแรกนะครับสำหรับวันนี้ท่านอยู่ในช่วงของเสื้อในตู้นะครับ เสื้อในตู้ของผมคืออะไรนะครับ คือความหมายในที่นี้คือเสื้อในตู้ของผมที่ผมสะสมมานะครับ ที่ผมเริ่มสะสมนะครับสำหรับใน อี พี นี้ผมสะสม เสื้อปีใหม่ๆแล้วคือปีใหม่ๆนะที่นี่คือเป็นบล็อกย้อนนะครับ เป็นบล็อกย้อนนะ เสื้อเป็นบล็อกย้อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่วงแรกกันเลยดีกว่านะ นี่นะครับผมวงแรกรู้ๆกันดีนะ เป็นเสื้อเนวาน่านะครับผมเสื้อวงเนวาน่านะครับผมเป็นรูปนักเคิร์ดสกรีนเป็นนักเคิร์ดเล่นกีตาร์อยู่นะครับ ตัวนี้ต่อปีที่ต่อปีที่ สองพัน นะ ต่อปี สองพัน ป้ายเดลต้าตัวนี้นะ ผมสะสมไว้ อันนี้ก็ถือว่าเข้าวินเทจแล้วแหละส่วนประวัติความเป็นมาถ้าผมจำคร่าวๆนะ ก็คือเกิดขึ้นในเมืองอาอาเบอร์ดีนในรัฐ วอชิงตันนะครับ ก่อตั้งในปีหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็ฝากเพื่อนๆถ้ามีอะไรก็ขอติชมมาได้นะครับในคอมเมนต์นะสำหรับที่ผมชอบนะ เป็นแนวเพลงของนาเคิร์ดนะครับ ก็คือแนวเพลง grunge แล้วก็ Alternative Rock นะครับผมเป็น Alternative Rock นี่คือคือคอนเสิร์ตเดือดมาก ผมดูคอนเสิร์ตย้อนหลังนี่เดือดมาก คือเล่นทีไรทำลายข้าวของพังทุกรอบนะครับ ท่านผู้ชมพังกันยับเยินนะกีตงกีตาร์ไม่ต้องพูดถึงนะลำโพงลำโพงกองนี่ไปหมดเลยนะครับผมสำหรับเนวาน่าตัวนี้ต่อปี สองพัน นะ ผมมีอีกตัวหนึ่งคือเนวาน่ายิ้มรุ้ง ยิ้มรุ้งตัวนี้ ก็ต่อปี สองพันสิบแปด เป็นบล็อกย้อน แต่เนวาน่าตัวตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เป็น ปี สองพัน ละเข้าวินเทจละ ยี่สิบ ปีละสำหรับตัวนี้เป็นผ้าบางผ้า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผม สำหรับนาเคิร์ดเนี่ยในวงและเพื่อนๆในวงเนวาน่าเนี่ยครับที่เขาทัวร์คอนเสิร์ตกันหนักๆเลยนะ ทัวร์ในปีถ้าผมจำไม่ผิดนะปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี้ทัวร์กันหนักมากทั้งในอเมริกาทั้งในฝั่งยุโรป เช่นลอนดอนในอังกฤษ เยอรมนีเบลเยียม ออสเตรีย ออสเตรเลียอะไรประมาณนี้นะครับ ที่แกไปทัวร์กันหนักมาก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วคอนเสิร์ตแกเดือดมากทำลายข้าวของทุกรอบที่ไปทัวร์นะ แต่ก็ได้ความต้อนรับจากแฟนคลับที่ สายนั้นอยู่แล้วนะ สายร็อกนะครับผมมาสำหรับวงต่อไปที่ผมชื่นชอบอีกตัวอีกวงหนึ่งละกันนะ อีกวงหนึ่งละกันก็คือนี่ Metallica หลายๆคนรู้จักกันดีนะ อ่า Metallica เนี่ยประวัติเนี่ยผมไม่ชัดเจนผมก็ไม่ขอเอ่ยละกันแต่ผมชอบ แนวเพลงของ Metallica เขานะครับคือเป็นแนวเพลงเพื่อสันติ เนื้อหาเพลงจะสันติอย่างอ่าเพลงวันนะถ้าท่านผู้ชมเคยฟังนะเพลง One ของ Nirvana นะครับผมลองไปฟังกันได้นะเป็นแนวเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อความเท่าเทียมอะไรต่างๆนะเนื้อหาแนวเพลงจะออกเป็นแนวเพลงนั้นนะสำหรับเสื้อตัวนี้นะ Metallica สกรีนนะครับเป็นสกรีนเป็นเมืองอ่าแล้วก็มีต้นไม้นะเป็นเมืองนะ เมืองโอ๊กแลนด์นะครับก็คือเมืองที่เขากำเนิดขึ้นกำเนิดขึ้นเลยนะครับเป็นเมืองโอ๊กแลนด์นะเป็นเมืองโอ๊กแลนด์นะครับผมนี่นะครับเป็นเมืองที่เขากำเนิดเมืองโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนียนะครับผมเป็นเมืองที่เขากำเนิดวงขึ้นมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต่อปีประมาณปีสองพันสิบ สองพันสิบแปดแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับ Metallica ตัวนี้นะต่อปีสองพันสิบแปดก็คือ ผมเอามาเริ่มเก็บใหม่ อ่ะแล้วก็ Metallica ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นลายหัวกะโหลกตัวนี้ต่อปีสองพันสิบสามนะครับผม อ่าจะเขียนว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจำไม่ได้แต่ผมชอบลายสกรีนมันนะเป็นรูปลายหัวกะโหลกจางๆหน่อยละ ไม่รู้ว่าเป็นอ่าเป็นเพราะ เราซักบ่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> สีเลยจางสีเลยแบบสีมันจะออกซีดๆหน่อยนะแต่ผมก็ชอบเพราะว่าลายหัวกะโหลกนี่ก็คือเอกลักษณ์ของ Metallica กันอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็คือนี่อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอคือ ลายนี้ครับ Metallica เทพี เห็นไหมครับ ตามที่ผมบอกไปด้านก่อนหน้านี้เลยคือเพื่อสันติ และเพื่อเสรีภาพนะก็เลยเป็นที่มาของสกรีนนี้นะครับ เทพี เทพีดาราใส่กันเยอะมากนะสำหรับสกรีนเสื้อลายตัวนี้นะครับผมหน้าหลัง ที่ผมสะสมไว้ตัวนี้น่าจะต่อปีราวๆสองพันสิบเจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิด นะประมาณโอ้ยไม่ใช่สองพันสิบเจ็ด สองพันเจ็ดอีกสามปีอ่ะท่านผู้ชมดูดิ อีกประมาณสามปีถึงสี่ปีจะเข้าวินเทจแล้วตัวนี้ที่ผมเก็บนะ มาเราเข้ากันที่วงต่อไปนะครับวงที่ผมชอบคือต่อไปคือวง Guns N' Roses นะครับผม Guns N' Roses ตัวนี้ก็เกิดในขึ้น ก่อตั้งคือเกิดในเมืองแคลิฟอร์เนียนะถ้าผมจำไม่ผิด ก่อตั้งขึ้นในเมืองแคลิฟอร์เนียนะ Guns N' Roses ตัวนี้นะที่ผมได้มาก็คือบล็อกย้อนเหมือนกันนะจะเป็นป้ายปั๊มคอ เอ ซี ดี ซี เลยป้ายปั๊มคอเอ้ยป้ายปั๊มคอ Guns N' Roses เลยขออภัยด้วยนะครับป้ายปั๊มคอ Guns N' Roses เลย Made in Honduras อะไรก็ว่ากันไปนะสกรีนด้านหน้าอ่านว่า Guns N' Roses where where here นะครับคือ Guns N' Roses อยู่ที่นี่นะแปลความหมายในความเป็นไทยแปลความหมายตรงตัวนะครับแล้วดูข้างหลังดิข้างหลังอย่างเดือด ผมเลยชอบนะครับเป็นอหอนาฬิกา น่าจะเป็นหอนาฬิกาในลอสแอนเจลิสนะผมจำไม่ผิด เนี่ย สวยมาก ต่อปีตัวนี้น่าจะต่อปีเอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะต่อปีปลายๆแล้วต่อปี สองพันสิบหก แล้ว ก็คือบล็อกย้อน แต่ผมชอบคือ Guns N' Roses Where Here คือ Guns N' Roses อยู่นี่นะครับ อยู่ที่นี่ของเขาก็คือนี่นะครับ เป็นหอนาฬิกาของเมืองเขานะครับ คือเมืองลอสแอนเจลิสนะ โอเคนะ ต่อไปนะครับผมที่ผมชอบอีกหนึ่งวงนะครับ คือ ต่อไปคือวง เอ ซี ดี ซี เด้อ นี่ เอ ซี ดี ซี ตัวนี้นะครับ ผมชอบมือกีตาร์ เอ ซี ดี ซี นะครับ ชื่ออ่ากัตจังนะ มือกีตาร์เขาชื่อกัตจังนะ ผมชอบมือกีตาร์เขาเขามีเอกลักษณ์มาก เอ ซี ดี ซี มือกีตาร์เขาเป็นวงฮาร์ดร็อก เมทัลร็อก เดือดเดือดหนักๆ เวลาเล่นคอนเสิร์ตไลฟ์คอนเสิร์ตแต่ทีนึงมือกีตาร์เขาจะเดินโยกโยกโยกไปเลยนะครับผมสำหรับ เอ ซี ดี ซี ตัวนี้ลายนี้เป็นเป็นเฉพาะมือกีตาร์ มือกีตาร์กัตจังนะครับ เพราะผมชอบมือกีตาร์เขามาก กัตจังนะผมชอบมากกีตาร์เขาก็เล่นเดือดมาก นะครับสำหรับ เอ ซี ดี ซี ตัวนี้เป็นบล็อกย้อนเหมือนกัน ต่อปี สองพันสิบเก้า ผมก็เริ่มเก็บแล้ว เพราะว่าเลขสวย สองพันสิบเก้า ลายสกรีนไม่ต้องพูดถึงเป็นเสื้องานมือหนึ่ง โอเคนะครับผม และมาวงสุดท้ายสำหรับผมที่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูคือวง Lynyrd Skynyrd นะครับ Lynyrd Skynyrd นะ เป็นวงสัญชาติอเมริกันเหมือนกันนะครับผม เออผมลืมพูดไปช่วงที่แล้ว คือวง Guns N' Roses เนี่ย เป็นวงที่มาจากเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับ ผมขออภัยนะอ่ะต่อไป Lynyrd Skynyrd ตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อ สมาชิกอยู่กันครบเลย สกรีนสมาชิกของเขาอยู่กันครบเลย เพลงอะไรไม่รู้ยาวตั้งสิบนาทีท่านผู้ชม ลองไปฟังดูเพลง Free Bird นะครับผม ผมชอบเพราะว่าผมชอบเพลง Free Bird เขามาก เพลงเป็นสิบนาทีเลย ลองไปฟังกันนะ นี่นะครับ ทัวร์หน้าหลัง ตัวนี้ทัวร์หน้าหลัง ลายเมกา ทัวร์ที่อ่า โหทัวร์หลายที่แหละ ผมไล่วันนี้ก็ไม่จบหรอก ทัวร์นี้ต่อปี สองพันสิบเอ็ดสำหรับ Lynyrd Skynyrd ตัวนี้นะ ต่อปี สองพันสิบเอ็ด อีกไม่กี่ปีก็จะเข้าวินเทจละ หน้าหลัง สมาชิกอยู่กันครบเลย เสื้อตัวนี้ผมก็เก็บ ป้ายฟุต เป็นป้ายฟุต เป็นป้ายฟุตนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้ก็ต่อปี สองพันสิบเอ็ด นะ ครับผมก็ สำหรับวันนี้เอาคร่าวๆก่อนก็คือ เสื้อที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้ที่ผมเอามาโชว์นะ ไม่ใช่โชว์ดีกว่า เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วกัน ก็คือเป็นเสื้อแนวออกปีใหม่ๆละ เพราะว่า ผมจะเริ่มเก็บบล็อกย้อน คือบล็อกย้อนเก็บเก็บเก็บมาสำหรับใน อี พี หน้านะครับผมเราเราจะได้มาชมในเสื้อที่ผมเก่าเก็บแบบเก่าจัดเลยนะ ตั้งแต่ปี เก้าสิบ ลงไปเลยนะครับ ที่แบบตะเข็บเดี่ยวผ้าบางอะไรก็ช่างเถอะ ที่ผมเก็บสะสมมาไว้ตั้งแต่ เด็กเลยตั้งแต่อายุสิบหกเลย จนตอนนี้ผม ยี่สิบ ยี่สิบหกแล้วอ่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าเราคงจะได้ชมใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมและเพื่อนๆผมด้วยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะ แล้ว Facebook ส่วนตัวของผมแล้วก็เพื่อนผมนะครับ ยังไงฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม